อันนี้เป็นตำลึงที่อยู่ที่บ้านนะคะ มันจะขึ้นมากมายเลยค่ะ มันจะมีทั้งแบบหยักมาก หยักปานกลาง แล้วก็หยักน้อยนะคะ ส่วนประโยชน์ของตำลึงเราจะไม่พูดถึงในตอนนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าตำลึงมีประโยชน์ยังไงนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างนักวิชาการกับคนทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับว่าตำลึงตัวผู้ ตำลึงตัวเมีย ตำลึงตัวผู้มีลักษณะเป็นอย่างนี้ ชาวบ้านก็จะอย่างนี้ แต่ว่าทางนักวิชาการก็จะว่าไปอีกแบบนึงนะคะ ลักษณะที่พูดถึงกันก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นตำลึงตัวผู้ก็คือจะเป็นตำลึงที่มีใบหยักลึกๆแบบนี้นะคะ ส่วนตำลึงตัวเมียก็คือจะเป็นตำลึงที่ใบหยักน้อยค่ะ แต่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนั้นไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องว่ามันกินได้หรือเปล่า ก็คือว่ามี แชร์ต่อๆกันไปว่าถ้าเป็นตำลึงตัวผู้ที่ที่ชาวบ้านเข้าใจก็คือที่หยักลึกๆนั้นจะกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ท้องร่วง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ อันนี้ก็คือเก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดให้เรียบร้อยแล้วเราเอาไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ เก็บตำลึงมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเด็ดเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนนะคะ ทั้งใบทั้งยอดเลยค่ะ อันนี้จะเห็นว่ามีทั้งหยักลึกไม่หยักลึกนะคะ เราเก็บมาหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน แล้วก็จะพิสูจน์ด้วยกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันค่ะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำการปั่นกระเทียมก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวกระเทียมในการทำกับข้าวอันนี้นะคะ ปั่นกระเทียมเสร็จไปเตรียมอย่างอื่นกันเลย อันนี้เอากระทะวางลงไปบนเตาแก๊สเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันประมาณนี้ค่ะ รอให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดนิดหน่อยนะคะ ให้พอกระเทียมเหลืองๆ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวตำลึงที่เราเตรียมไว้วันนี้เก็บมาเยอะเลยค่ะ พอดีข้างบ้านเยอะมากเลย เก็บมาเกินขนาดค่ะ เต็มกระทะเลย กินจุกๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่ามันเป็นยังไง ว่ามันจะท้องร่วงจริงไหม เพราะว่าบางทีเห็นพวกตำลึงใบหยักๆนี่มีเยอะมากเลย อันนี้ใส่ซอสปรุงรสนะคะ อ่า ใส่ซอสปรุงรสแล้วก็ผัดแป๊บนึง อ่า ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยเสร็จก็ผัดต่อค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ อันนี้ใส่ลงไปสามใบค่ะ อยากกินไข่เยอะๆ อ่า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนไข่แบบเริ่มแห้งๆลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ไข่มันยังแฉะๆอยู่เลย นี่ผัดไปสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะคะ ว่าใบตำลึงที่เป็นใบแบบหยักมากกินแล้วจะท้องเสียจริงไหม เดี๋ยวรอตามผลกันค่ะ ผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วนะคะ ผลปรากฏว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ปกติดีไม่ได้ท้องเสียแต่อย่างใดค่ะ